สวัสดีค่ะ คนลัคนามังกรนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนาย ดวงนะคะ ไพ่ยิปซีของคนลัคนามังกรนะคะ จะรวบยอดเลยนะคะ ทั้งการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คนลัคนามังกรนะคะทำนายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ1ถึง30 พฤศจิกายนเนี่ย คนมังกรจะเป็นยังไงนะคะนี่ดูแบบลัคนาเป็นหลักนะคะใครไม่รู้ลัคนาก็ดูแบบราศีได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่คนมังกรหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนลัคนามังกรเดี๋ยว ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ของคุณ เขาจะย้ายไปปลายปีนี้นะคะเข้าทับลัคนาของคุณแล้วดาวพฤหัสก็จะทับลัคนาคนด้วยนะคนมังกรน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนมังกรค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ Ace of Wands นะคะดีมากเลยนะคะ ไพ่ Ace of Wands ในเรื่องของการงานแล้ว ไพ่ใบนี้ถือว่าให้คุณนะ คุณจะได้เรียกว่า ใครที่ยังตกงานอยู่จะได้งานนะใครที่เรียกว่า ใครที่ทำงานประจำอยู่อาจจะได้รับจ็อบเพิ่ม มีจ็อบพิเศษเข้ามานะคะ มีงานก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะ มีจ็อบพิเศษเข้ามาหาคุณมีคนมายื่นโปรเจกต์อะไรดีๆให้นะคะหรือว่าตัวคุณเองช่วงนี้มันค่อนข้างจะมี passion เยอะนะคะ passion เรื่องอะไรก็ต้องไปดู ไพ่ตัวอื่นด้วยนะคะ ประกบหน้าเป็นไพ่ The Emperor ด้วยโห การงานดีมากเลยนะคนมังกรถ้าไพ่ The Emperor ประกบหน้านะคะ ก็เรียกว่า หลายๆคนจะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะถ้าเป็นไพ่ของการงานนะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นไพ่ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณนะถ้าดูแล้วจากหน้าไพ่นะคะ มาดูไพ่ใบที่3นะคะคนมังกร งานอีกแล้วนะคะเรียกว่า คุณกำลังมีความคิดที่จะขยับขยายกิจการก็ได้นะบางคนนะคะขยับขยายในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีความคิดที่ทำอะไรสักอย่างอย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนกับอยากจะส่งสารไปให้ใครบางคนรับทราบอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ การงานดีมากเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีมากนะคะเราไพ่แปดไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งที่3ด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการงานคุณดีมากเลยนะคะ แต่ตำแหน่งข้างหลังนี่ไม่โอเคเลยนะคะ เป็นไพ่เดดเลย เป็นไพ่ตำแหน่งของคนรักด้วยนะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งของคนรักเนี่ยนะคะ ถ้าเดดขึ้นน่ะ มันมีหลายกรณีเลยนะคะ 1. จบความรักความสัมพันธ์กับคู่รักปัจจุบันนะคะ 2. คนรักอยู่ห่างไกลนะไกลมากๆเลยแหละถ้าเป็น The Death นะอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะจบลงสูงนะคะถ้าเป็น The Death นะคะบางคน อาจจะมีเรียกว่าการเลิกรากันก็ได้นะคะ หรือว่าสุขภาพคนรักก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ใบที่5ค่ะ ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าตัวคุณหยุดนิ่ง ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลยนอนพักผ่อนร่างกายหรือว่าพักฟื้นร่างกายอะไรประมาณนี้นะคะ ชีวิตเหมือนหยุดนิ่งอะที่ผ่านมานะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ โหใบที่6ตายแล้ว จบคนนี้แล้วก็มาเจอความรักครั้งใหม่หรอนะคะ Ace of Cups นะคะเป็นไพ่ของความรักนะคะ ถ้าเป็นไพ่ของความรักมันก็เหมือนกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ๆนะคะไปเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกเติมเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยคุณจะเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันเรียกว่า อุดมสมบูรณ์ OR นะคะ บางคนก็อาจจะมี เรื่องของการงานหรือว่าเข้าไปในสถานที่ที่มันแบบ ดูดีดู OR ประมาณนี้นะคะ งานก็จะเป็นลักษณะงานเหมือนงานโรงแรมก็ได้นะถ้าใครได้งานใหม่ก็จะอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับโรงแรม ติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่7ของคุณนะคะ Judgment นะคะ มันเหมือนไพ่ออกมาบอกคุณว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณอะเข้ามานะ เหมือนกับอะไรคนเก่าๆคนที่เป็นอดีตชาติของคุณอะ เขากลับมานะคะสิ่งเดิมๆนะคะ สิ่งเดิมๆหรือว่าอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตอะมันจะหวนกลับคืนมานะคะ เป็นไพ่ที่ออกมาให้คุณ เรียกว่า ยอมรับในชะตาชีวิตหรือว่าปลงหรือว่าให้อภัยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่8เนี่ยคุณค่อนข้างขยันทำงานนะ เพราะว่าไพ่งานคุณดีมากเลยคนมังกรนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ทำงานหาเงินกัน เป็นระวิงเลยนะคะ โหคุณปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แบบ perfect สมบูรณ์อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะ คนมังกรนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงครอบครัวของตัวเองหรือเปล่านะคะ The Fool โหจริงๆแล้วไพ่ออกมาดีมากนะคะ ไพ่ออกมาดีมากเลยหลายคนอาจมีโอกาสได้ไปเดินทางท่องเที่ยว ไปต่างประเทศก็ได้นะคะเนื่องจากไพ่ของการเดินทางก็เข้ามาด้วยนะคะ ไพ่เกี่ยวกับต่างประเทศมา2ใบนะ The Death The Fool แล้วก็เอามา3ใบเลย The Death The Fool แล้วก็ไพ่ The Emperor นะคะ The Death นั่นมันหมายถึงไพ่ของคนที่เดินทางไปไกลๆมากเลยนะคะบางคนอาจต่างประเทศก็ได้นะคะ ดูเรื่องของการงานของคุณก่อน การงานของคุณดีไหมดีมาก การงานของคุณจะถูกโปรโมทโดยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณดีมากเลยนะคะ คุณจะได้เลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆมายื่นให้กับคุณนะคะแล้ว เรียกว่าเขาสนับสนุนคุณดีมากๆเลยนะคะ แต่ นะคะ การเงินของคุณก็เรียกว่า ใช้ได้อยู่นะถ้างานมันดียังไงเงินมันก็ดีนะ คือเงินมันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะเรียกว่าทำไปเรื่อยก็มีเก็บในระดับหนึ่งอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมังกรเหมือนถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าเป็นคนโสดน่ะ ถ้าเป็นคนโสดมันเหมือนกับคุณจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่มันเป็นการเริ่มต้นของความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าไพ่สรุปของคุณก็เป็น The Fool นะคะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจะ มีความสุขกับการทำงานมากกว่านะคะแต่ว่าความรักมันก็เหมือนสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจคุณมันเหมือนกับเป็นสีสันในชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันก็เลยดูเป็น กลมกลืนกันอะนะคะคุณก็เลยเรียกว่า หลายคนอาจจะแบบมองดูอยู่ก็ได้แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนมากมายเท่าไหร่นักนะคะ เหมือนกับยังไม่มีจุดหมายปลายทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คนโสดนะคะแต่ถ้าเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ให้ระวังนะคะเรื่องความรักจะมีปัญหานะคะ อาจจะต้องเลิกราจบกันในบางคู่บางคนนะคะ อาจจะต้องเลิกราจบกันในบางคู่บางคนหรือว่า แฟนของคุณนั้นนะคะอาจจะต้องเดินทางไกล อยู่คือเดินทางต่างถิ่นไปที่ไกลๆห่างไกลกันมากเลยนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้ในอนาคตนะคะ ส่วน คนมีคู่นะคะให้ระวังสุขภาพของคนรักของคุณนะคะให้ระวังสุขภาพเรื่องการเดินทางการ เจ็บป่วยกระทันหันอุบัติเหตุเกิดขึ้นกระทันหันนะให้ต้องระวังนะคะ ถ้าไพ่เดอะเดทขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะต้องบอกว่าบางคนคู่อาจจะเรียกว่า โน่นเลย นะคะเดินทางไกลนะคะอยู่ไกลกันนะคะ หรือว่าคู่ของคุณช่วงนี้นะคะสุขภาพต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยถ้าเดอะเดทมานะคะ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ เรียกว่าต้องไปรดน้ำมนต์กันหน่อยถ้า The Death มาในตำแหน่งนี้นะคะต้องไปรดน้ำมนต์กันหน่อย ในบางคนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การสูญเสียญาติผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของครอบครัวเหมือนกันนะคะ แต่ไพ่ Judgment ออกมาเป็นไพ่ ที่มาบอกคุณอะให้คุณต้องรู้สึกว่าปลง หรือว่าให้อภัยกับอะไรบางอย่างนะมันเหมือนไพ่มาบอกคุณอะให้คุณปลดปล่อย อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันทำให้คาใจคุณหรือว่าเรื่องเก่าๆที่คุณคาใจคุณต้องปลดปล่อยมันออกไปนะคะ ให้อภัย เรียกว่าให้อภัยแล้วก็มองชีวิตให้เป็นสัจธรรม นะคะคุณจะเห็นแก่นแท้ของชีวิตที่แท้จริงว่ามันคืออะไรนะคะ มองให้เป็นความเป็นจริง มากที่สุดนะคะ แต่ไพ่สรุปของคุณเป็น The Fool นะคะชีวิตของคุณก็จะค่อนข้างมีสีสันมีการเดินทางไปท่องเที่ยวผจญภัยตามที่ต่างๆนะคะโอกาสที่คุณจะได้เดินทางก็สูงนะคะเพราะว่า ไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทางก็มาเยอะแล้วก็ การงานของคุณนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งขึ้นสูงนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะแบบ ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันถ้าไพ่ The Emperor ประกบหน้าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยในเรื่องของการงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนนะคะ ความรักนะความรักเราคนโสดกับสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ความรักของคุณมันน่าจะมีปัญหาหรือบางคนน่าจะมีปัญหามาก่อนหน้าแล้วล่ะ แต่มันจะถึงทางตันก็คราวนี้แหละ เป็นจุดจบละนะคะถ้าบางคนจบก็คือจบเลยนะคะแล้วมันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่เราไม่มั่นใจว่าสิ่งใหม่ที่เข้ามานั้นมันคือคนเก่าๆในชีวิตของคุณหรือเปล่าเพราะว่าไพ่ Judgment มันมาในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ ไม่ว่ามันจะมาเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะถ้ามันเป็นสิ่งดีๆมันก็คือสิ่งดีๆที่เข้ามาเป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีให้กับคุณนะคะมันเหมือนกับ เป็นการเติมเต็มในอนาคตนะคะมันเป็นเต็มทางด้านความรู้สึก เป็นเรื่องของอารมณ์ที่ถูกเติมเต็มนะคะล้นไปด้วยความสุขนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มาดู ไพ่นางฟ้าบอกคุณว่าไงคนมังกร นะคะ ไพ่นางฟ้าบอกคุณว่า healing heal แล้วก็ healer นะคะ บอกว่า คุณต้องเยียวยา พลังงานรอบๆคุณแล้วก็ในสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ บางคน อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ hurt มาก็ได้นะ คนมังกรนะคะ heal ตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเอง เยียวยาสถานการณ์รอบๆด้วยนะจ๊ะ pregnancy เขาบอกว่าการกำเนิดของ เด็กคนนี้จะนำมาซึ่งพรอันยิ่งใหญ่ให้กับคุณและก็โลกด้วยนะคะ โอ้ตายแล้ว มีใครจะตั้งท้องไหมเนี่ย นะคะ รักครั้งใหม่ นะคะ มาดูไพ่ใบที่3ค่ะ Your desire is within reach ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณต้องการมันจะอยู่ในมือของคุณแล้วอ่ะ ให้คุณศรัทธา นะคะ ในทุกสิ่งมัน work มากเลยนะคะ ทุกความชอบของคุณเรียกว่ามันโอเคมากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นสิ่งที่คุณ มันจะอยู่ในมือของคุณน่ะนะคะ ให้คุณมีศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ คนมังกรดีนะ ไพ่ออกมาดีนะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าต้องจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปสู่อีกสิ่งหนึ่งก่อน มันถึงจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่าไพ่ดาวถ้าดาวพฤหัส มาที่ทับลัคนาของคุณปุ๊บ มันก็จะเรียกว่ามีสิ่งเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แล้วก็มันมีดาวเสาร์เข้ามาด้วย มันเป็นดาวคู่ปฏิวัติที่อยู่กลุ่มลัคนาคุณ ในปลายปีเนี่ยเขาจะย้ายสถิตคู่กันนะคะ เรียกว่า มันจะมีเรื่องที่มาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคนเยอะเหมือนกัน แต่เราว่ามันจะเปลี่ยนไปทางที่ดีนะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวตนุรักษ์ของคุณด้วย กลุ่มลัคนาเขาเป็นเกษตรไงนะคะ แล้วก็ ดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่ดีดาวใหญ่นะคะ ทับลัคนาคนด้วยบางคนนะคะ อาจจะเจอคู่ก็ได้ถ้าพฤหัสทับลัคนะคะ ส่งไม้ต่อจาก ราศีธนูนะคะ รับไม้ต่อจากราศีธนูนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางเรื่องอ่ะ มันต้องจบ กับบางสิ่งบางอย่างก่อน มันถึงจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เราว่าคนมังกรเขาก็จะชิวๆนะคะ ชิวๆช่วงเดือนพฤศจิกาเขาก็จะชิวนะคะ แต่ว่า ความรักครั้งใหม่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ เพราะว่าไพ่มันกำกวมนะ เมเจอร์ของคุณมันจะมี Major ของคุณมันจะมี The Emperor The Death The Fool Judgment นะคะไพ่ที่ดีมันก็มาตั้ง3ใบไพ่ที่ไม่ดีมันก็มีใบเดียวเองนะคะ เราว่าอะไรเก่าๆอะไรที่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ผ่านมานั่นแหละมันจะมีการเคลียร์ปัญหากันเกิดขึ้นนะจริงๆลึกๆคุณก็อยากจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นนะ เนี่ย บางคนคิดถึงครอบครัวมากๆเลยอยากไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าบางคนอ่ะ มันมีเรื่องของการงานเข้ามางานหุ้นเด่นมากไงนะคะ ก็เรียกว่าจะช่วงนี้ก็เอางานไปก่อนนะถ้าคิดถึงครอบครัวก็อาจจะกลับไปหาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
คนลัคนามังกรบางคนบางท่านนะคะ อาจจะกำลังคิดที่จะสร้างวางรากฐานให้กับครอบครัวก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการงานเด่นนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ฟู่ฟ้าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอดาวเสาร์ย้ายทับลัคนาคุณเมื่อไหร่นะคะ เรียกว่า จะส่งผลดีกับคุณมากๆนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่ย้ายเข้าทับลัคนาคุณนั้นนะคะ จะไป ตรีโกณนะคะกับดาวราหูในราศีพฤษภ ซึ่งดาวราหูก็คือดาวการเงินของคุณนะคะ เรียกว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ จะส่งเสริมกันดีมากนะคะ เรียกว่า ลัคนามังกรนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่านะคะ อย่าลืมว่า ดาวพฤหัสบดีนะคะที่เข้าทับลัคนาคุณเหมือนกันนะคะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ก็จริงๆแล้วเขาเป็นดาว ศุภเคราะห์นะคะ การให้โทษเขาก็จะไม่เท่าไหร่นัก แต่เนื่องจากว่ามาตรฐานดาวของเขาหรือว่า เจ้าเรือนของเขานั้นเป็นดาววินาศนะคะ แล้วก็ดาวสหัชชะนะคะ ก็แปลได้2ความหมายนะคะ นั่นก็คือ เรื่องที่ดีก็คือคุณอาจจะมีการเดินทาง ใกล้ๆนะคะ มีการเดินทางออกสังคมมากขึ้น อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการงานก็ได้นะคะ มีการพบปะ เพื่อนฝูงหรือว่าคนในวงสังคมมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องให้ระวังคือดาวพฤหัสเนี่ย มันเป็นดาวที่มาจากภพวินาศของคุณหลังบ้านของคุณนะคะ เนื่องจากนะ เรื่องราวที่มันเป็น เรียกว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ในชีวิตคุณนะคะ ไพ่ Judgment ออกมานะคะ มันเป็นไพ่ของ อะไรที่มันเก่าๆ หรือว่าเรื่องที่คุณยังสะสางไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวมันจะกลับมานะคะ หรือว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่ เกิดขึ้นมาแบบฉับพลัน ปัจจุบันทันด่วนนะคะ อันนี้คุณต้องเตรียมรับมือไว้เหมือนกันนะคะ ต้องเตรียมรับเหมือนกันนะคะ แต่จากหน้าไพ่แล้วมันเป็นไพ่ที่ดีซะเยอะนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องให้คุณระมัดระวังเหมือนกัน เพราะดาววินาศเนี่ยมันหมายถึง เรื่องของความผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เราเรียกว่าคนมังกรนะคะ ก็ต้องมีสติเหมือนกันในการดำเนินชีวิตนะคะ เกิดว่าเราดวงดีแล้ว เราเหลิงหรือว่าเราไม่ รู้จักมีสติ นะคะ ใช้ชีวิตด้วยความประมาทมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนั้นนะคะ เราต้องดูดาวศุกร์ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ ดวงความรักของคุณนั้นมันก็ต้องดูดาวจันทร์ตนุจันทร์ของคุณนะคะ ซึ่งมันก็เรียกว่า ช่วงนี้นะคะ ดวงดาวที่เป็นดาวความรักของคุณ ถ้าคนที่จะเจอความรักครั้งใหม่ๆ น่าจะเจอเกี่ยวในที่ทำงานหรือว่ามีการติดต่อประสานงานกันนะคะ เพราะว่า ดูจากตำแหน่งของดวงดาวนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเยอะนะคะ ส่วนภพพันธุของคุณเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวคนในบ้าน พ่อแม่นะคะ หรือว่าญาติๆในครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่า ดาวมฤตยู อยู่ในภพพันธุของคุณนะคะ คือตำแหน่งที่ 4 นะคะ มกรากุมภามีนาเมษา ตอนนี้เขาอยู่ราศีเมษนะคะ แล้วก็ คือจะอยู่ยาวๆไปประมาณสัก 2-3 ปีเลยนะคะ เขาถึงจะย้ายนะคะ ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่า มฤตยูอยู่ในภพที่ 4 ภพพันธุของคุณนะคะ แล้วก็ ระวังเรื่องการเดินทางอุบัติเหตุด้วยนะ ใครที่ขับรถยนต์นะคะ ระวังด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่ยิปซีแล้วไพ่เดเดทก็มาในตำแหน่งที่ 4 ของคุณเหมือนกันนะคะ เป๊ะมากนะคะ ตรงกับ การเดินทางของดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทยเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคะสำหรับคนมังกรนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมังกรนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็เรียกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะ คนมังกรนะคะ เตรียมรับมือด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ